คะ ตัวอะไรคะ
B ค่ะ
เออใหญ่ดีค่ะ
นี่ค่ะอย่างลบ
เอ มาเขียนตรงนี้สิคะ ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ เขียนได้ถึงไหนแล้วคะ ตัวอะไรบ้างคะ
ตรงลบตัวนี้นิดนึงนะคะ
เฮ้ย เอายังลบๆที่มือเลอะหมด
ลบหมดเลยใช่ไหมคะ
อ้าว ลบแค่ตัว E ไงคะ เขียนใหม่ค่ะ อืม เขียนตัวอะไรบอกด้วยนะคะ
A ค่ะ B ค่ะ
ค่ะ
C ค่ะ
ค่ะ
D ค่ะ
ค่ะ
E ค่ะ E ค่ะ
ค่ะ
F ค่ะ
ค่ะ
G ค่ะ H ค่ะ I ค่ะ J ค่ะ K ค่ะ L ค่ะ M ค่ะ
ค่ะ
N ค่ะ
นี่ก็ว่างอะค่ะ นี่ก็ว่าง
O ค่ะ
ค่ะ
P ค่ะ
ค่ะ
Q ค่ะ
คิวหนูอย่างเงี้ยเอาไว้ คิวนี่อย่างกับวงกลมแล้วมีจมูกออกมาเลยค่ะ
อ้าว
โอ้โห คิวอย่างเงี้ย
หน่อย ได้อย่างนี้ก็ได้ ได้อยู่
ต้องอย่างนี้ค่ะ แบบสวยๆก็ต้องอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้
แล้วตัวนี้
อันนี้เหมือนจมูกยาวเลยค่ะ เหมือนพินอคคิโอเลยค่ะ
เออ อะไรนะเกียเออ
ถึงตัวไหนแล้วคะ เขียนถึงตัวไหนแล้วคะ
ถึงตัวคิวแล้วค่ะ
อาร์คิว ค่ะ
เจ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 ทำไมเวียวขนาดนั้นอะ
อ่ะ อ่ะ Q
โอ โอก็อยู่นี่นะคะ
อ่า Q แล้วอะไรอะคะ
O
O P Q Q แล้วอะไรคะ
R
R สิคะ ก็ R สิคะ อ่า
S
หืม
Q R แล้วก็ S ไง
เลขสองเลยค่ะ S S ลูกพูดถูกแต่ลูกเขียนผิดนะคะ อ่ะ S ใหม่ค่ะ เอาไปลบทำไมเขียนสวยแล้ว
โอ้อันนี้เป็นเลขหนึ่งไปแล้ว เลขหนึ่งไทย
อ่ะ S ค่ะ S ไม่ใช่ค่ะ นี่เลขสอง S หนูต้องกลับอีกด้านหนึ่งลูก S อ่ะ ใหม่ S S หนูมั่งอ่ะ อ่า
T
R S แล้วก็ T อ่ะ T
M
นั่นไง M ลูก แล้วก็ N
อันนี้ตัวอะไรที่เราเขียนไปเมื่อกี้เนี้ย
N ค่ะ
N
มาเขียน N ใหม่ อ่า Q R S S แล้วอะไรคะ
O T
T อ่ะ เขียน T ค่ะ U U และ
B
อ่ะ V อ่า
W V
หืม
V
อ่ะ V เขียนตรงนี้ค่ะ V อ่า S T U V W X X เป็นเหมือนตัวอะไรคะ
Y เอ๊ะมันเกิดเกิดกระบะ
เออ เหมือนกากบาท แล้วก็ Y เออ โอเค อ่าไหนชี้ให้ดู คุณครูชี้ให้ดูหน่อยสิคะ ว่าอันไหนตัวอะไรบ้างคะ
อันนี้ A นี้ B อันนี้ C อันนี้ D อันนี้ E อันนี้ F อันนี้ G
F G H
H
I
I
J
J
K
K
L
L
M N
M N O P
O P Q R
Q โอใช้มือ A B C D E F G H I
และ A ตัวเล็ก
J K
A ตัวเล็กหนูเขียนเป็นยัง
L M
A ตัวเล็กหนูเขียนเป็นยังคะ
A R N
O
O
P
P
Q
Q
R
R R
S
S T
T U V
E
W
U
X
W W X Y Z
อ่า X Y อืม แล้ว A ตัวเล็กหนูเขียนเป็นยัง
Z เอตัวเล็กหนูเขียนไม่เป็น
อ๋อ ไม่เป็น โอเค แล้วกอไก่อ่ะ ไก่หนูแบบ
ตัวอะไร
ไก่หนูแบบปากแหว่งมากเลยอะ
ไก่ปากแหว่ง
อืม ขอไข่ ไม่ต้องโค้งมาอย่างนี้เลยหรอก
ค่ะ
ตรงขึ้น
น้ำเป็นตัวเอ
อืมอย่างนี้ก็ได้ ขอไข่
หมูเหมือนหมูอ่ะ
เหมือนหมูเลยเหรอ ขอไข่แล้ว อืม ขอขวด
แม่เอาอันนี้
ขอขวด
แม่ แม่ เปิดโอเพน
อืม แม่เขียนตัวอะไรอ่ะ
แม่คิดขอขวก
ขอขวด ถูกต้องไหมคะ อ่ะ มิกี่คอควาย
ไม่ ไม่
เอ้า ทำไมอ่ะ
เราต้องเขียนแบบนี้
มันก็เหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ เหมือนกัน คอควาย
เขียนให้กากบาทเลย
แม่เขียนถูกแล้วหนูมาลบของแม่ทำไม
ก็ไม่ได้ก็ไม่ก็ได้ก็ได้
อืม
ก็เขียนให้ก็ได้ เขียนให้ก็ได้ ของหนูผิดนะ ของหนูผิดก็ต้องลบเออ ลบ